เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาวเกม จี ที เอ V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม PI Gamer วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของ ENB นะครับ ENB เนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ ทั้งปรับภาพให้สวยนู่นนี่นั่น แต่วันนี้ที่ผมจะเอา ENB มาใช้เนี่ย เอา ENB Series นะครับมาใช้ในการล็อก FPS นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ frame rate เนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับ มันไม่แกว่งอะไรพวกนี้ ดูเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่ามันจะนิ่งไหมนะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของ ENB Lock Frame Rate เอาไว้ แล้วก็มันจะลดอาการ lag ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับมาตอนนี้ยังไม่ได้เปิดในส่วนของ ENB นะครับ ก็จะเห็นวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ การ์ดจอวิ่งสุดหลอดเลยนะ ไม่ได้ลง Reshade นะครับ ตอนนี้อยู่เมือง God of Story นะครับ เดี๋ยวมาดูผู้เล่นก่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ ตอนนี้อยู่กาลาดผู้เล่นใหม่นะครับ ตรงนี้กาลาดกลางเมืองนะครับ อืมเมืองมองฟ้าได้เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ โอ้แม่เจ้านะครับ ถือว่าสร้างประเทศได้ดีนะครับ รู้สึกว่าประเทศมันจะลื่นขึ้นนะครับ ผมก็เลยเข้ามารีวิวเพราะว่าถ้าลงเมือง อาร์ เอส เอ็ม เนี่ย ping มัน สามร้อย นะครับ ตอนนี้ ping มันแค่ ยี่สิบหก เองนะครับ ถ้าได้ ping นะครับ สัก สาม millisec นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมาเรามาเข้าหัวข้อดีกว่านะครับ กดใครที่เดี๋ยวผมไปสอนดาวน์โหลดด้วยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือการกด Shift บวก Enter นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็สามารถใช้งานแบบนี้แหละ กด Shift บวก Enter นะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะติ๊กอะไรนู่นนี่นั่นไว้ให้นะครับ ก็เอาออกได้ไหมนะครับ อันนี้แล้วแต่นะ ผมจะเลือกปิดหมดเลยนะ โอเค ผมจะเลือกปิดทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้นะพวกนี้มันจะปรับน้ำปรับอะไรต่อมีอะไรนะครับ ให้เมืองนะครับ มันสวยขึ้นนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับเอ่อ FPS limit นะครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กแล้วผมก็จะล็อกนะครับ ผมประเมินแล้วนะว่าการ์ดจอผมเนี่ยเฉลี่ยสูงสุดมันจะได้เท่าไหร่ ก็ไม่น่าจะเกิน ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผมจะใช้ ร้อยยี่สิบห้า แล้วกัน หนึ่งสองห้า นะครับ หนึ่งสองห้า แล้วก็กดด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการกด save ตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ มันจะค้างสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันทำการ save อยู่นะครับ กด Shift บวก Enter กลับคืนนะครับ เพราะว่ามันทำการล็อก FPS ให้เราแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลองขับรถดูดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวเขาไปไหนกันหมดเอ่ยนะครับ อ่า ไปไหนกันหมด ก็ดูลื่นปกตินะ ที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้ เรามาดูบนแถบด้านบนดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า FPS นะครับ ปิงก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซี พี ยู ก็วิ่งอยู่ประมาณ สามสิบ การ์ดจอก็ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เออ โอเคอยู่นะ การ์ดจอก็ทำงานน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้ FPS เลี้ยงตัวที่ ก็แล้วแต่เราจะจะล็อกนะ เพราะว่าผมล็อกไว้ที่ ร้อยยี่สิบห้า ก็พอแล้ว เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันสามารถเล่น story แบบลื่นๆได้เลยนะ เพราะว่า FPS ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ FPS ขึ้นไปนะครับ การเล่นต่อยเล่นเมือง roleplay อ่ะเล่นแบบ roleplay นะครับ มันไม่เหมือนกับ training นะอ่าอธิบายประมาณนี้แล้วกัน แล้วไปไหนกันดีดี ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนเออเดี๋ยวลองขับรถดูไหมว่ามันจะลื่นไหม ก็ลื่นนะ ผมรู้สึกว่าเมาส์ลื่นมากเลยนะ เนี่ย เมาส์ผมลื่นมากเลยนะ ปกตินะ การาดน้ำพุก็ดูปกตินะครับ ไม่เห็นมีอะไร แต่เมาส์ผมหลุดนะตอนนี้ เมาส์ทะลุอีกหนึ่งจอ ขับซะเสียวเลยเขาอยู่เขาน่าเล่นอะไรกันเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เอ่อการาดคาสิโนแล้วกันนะครับ แล้วก็เก็บรถดีกว่า ผมไม่รู้สึกว่ามันหน่วงนะ ด้วยที่นะครับ เมาส์มันทะลุไปอีกหนึ่งจอนะตอนนี้ พอกด พอใช้สองจอแล้วเมาส์มันทะลุไปอีกหนึ่งจอนะ อันนี้ไม่น่าใช้เลยนะสองจอแต่มันก็ตอบโจทย์ที่เวลาเราเอามาทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะเสถียรกว่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันลื่นๆนะนะครับ ส่วนหนึ่งเลยเกิดจาก ping นะครับ เกิดจาก millisec นะครับ ที่มันน้อยนะครับ ยิ่ง millisec ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้า ping นะครับ มันสามารถทำได้ถึงต่ำกว่า สิบ millisec นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ไม่มีอาการมันจะไม่ มันจะไม่หน่วงอะถ้า ping มันน้อย ยิ่ง ping น้อยยิ่งดีนะครับ แต่ก็ดูทรงแล้วก็หลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่เห็นก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่เกิน สามสิบนี่ก็ถือว่าแจ่มแล้วแหละนะครับ ก็โอเคนะ ตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยนะครับ ไม่ได้ลง ReShade นะครับ ผมไม่ได้ติ๊ก ReShade นะครับ ใช้แค่ ENB นะครับ คลิปนี้ พอหรือเปล่านะ แต่ลองเล่นดูอ่ะ ก็คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรลื่นๆนะ แต่เมาส์เนี่ยทะลุไปหนึ่งจอนะ มันลื่นดีนะ แต่พอเลื่อนสะบัดเมาส์สะบัดเมาส์มันทะลุไปหนึ่งจอนะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อจริงๆเลยการใช้สองจอเกมนี้นะครับอ่ะน่าจะเพียงพอหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ เดี๋ยวไปสอนโหลดกันดีกว่าไป กดออกมาเลยง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะมาที่ ENB นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ENB Series นะครับสำหรับใครที่อยากจะลงก็มาลงกันดีกว่า แล้วก็สอนลบไปด้วยนะครับอ่ะเปิดตำแหน่งเกมนะครับขึ้นมานะครับนี่นี่คือโฟลเดอร์นะครับที่อยู่ของเกม จี ที เอ V Grand Theft Auto V นะครับนี่ที่มีเอ่อที่อยู่ใน Steam หรือว่า Epic ของเรานั่นแหละ หรือว่าใน Rockstar อะไรพวกนี้นะที่เราเก็บหรือว่าดาวน์โหลดเกมมาไว้นะครับมาก็เปิดมานะครับ แล้วก็ทำการคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากลงไปแบบนี้ได้เลยนะ ง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ถามว่าคุณต้องการลงซ้ำไหมนะครับ ก็ลงไปเลยเพราะว่าผมลงไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่าแล้วถ้าเราอยากจะลบนะมันลบได้ไหมนะครับ วิธีการลบก็สวนทางกันนะครับ โอเค ถ้าเราเข้าไปเล่นแล้วหรือว่ารีมันตีกันนะ ถ้า ENB ของ NVE กับของ คิว วี เนี่ยมันจะตีกันนะ เพราะว่าไม่รู้สิ ถ้าลง ENB นะครับ เคยลง ENB ของค่ายใดค่ายหนึ่ง แล้วไปลงมอนอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับ เออ แปลกเหมือนกันแต่ผมก็เอาคลิปนี้มาสอนลงด้วยดีกว่า เออ มาสอนลบด้วยดีกว่านะ เพราะว่าเราก็ลงทับไปแบบนี้นะ วางลงไปนะครับ กดแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นสีฟ้านะ แบบนี้นะครับ เราเห็นไหม เราก็คลิกขวานะครับ ลบทิ้งไปดินะครับ เออ กด delete แค่นี้เองนะครับ มันก็จะลบไฟล์ที่เราลงไปทั้งหมดทิ้งไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ผมมองว่ามาสรุปกันดีกว่า ผมมองว่ามันดีกว่านะ มันให้อารมณ์เดียวกันกับการเปิด VSync แต่สำหรับคนที่มีมีเฮิร์ตจอที่ต่ำนะครับ อย่างเช่น หกสิบ เฮิร์ตหรือว่า เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตนะครับ หนึ่งร้อย เฮิร์ตก็ไม่พอนะ เกมนี้อย่าไปเปิด VSync ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตนะครับ เพราะว่ามันจะหน่วง เพราะว่าหมัดมันจะช้ากว่านะครับ แล้วถ้าให้ผมแนะนำเท่าไหร่ที่ดีที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับสำหรับการเล่น story การออกอาวุธนะครับ การจั่วหมัด หรือว่าการรำอาหรือว่าอะไรที่เราเล่นกันนะครับ การคีหรือว่าคิวให้มันไวที่สุดเนี่ย FPS เนี่ยต้องมีเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้าใครใช้จอ สี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วเปิด VSync นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลง ENB เพื่อที่จะล็อก FPS ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงไม่งงแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ